เช็คด่วนโอนพรุ่งนี้วันสุดท้ายอาชีพอิสระกลุ่มนี้เงินเข้าแล้วรอบแรกใครยังไม่ได้รอรอบสอง สวัสดีค่ะทุกคนกลับสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะซึ่งข่าวสารในวันนี้มาแจ้งการโอนเงินช่วยเหลือล่าสุดจากทางรัฐบาลนะคะซึ่งมีการโอนเงินให้กับกลุ่มอาชีพอิสระกลุ่มนี้นะคะซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะเป็นรอบแรกที่ทางรัฐบาลโอนให้นะคะซึ่งยืนยันจากนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยแจ้งประกาศออกมาแล้วนะคะซึ่งในส่วนตรงนี้รายละเอียดนะคะใครที่เช็คแล้วยังไม่เข้าในวันพรุ่งนี้รอรับเงินรอบสองได้เมื่อไหร่เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารนี้พร้อมๆกันค่ะ สำหรับกลุ่มอาชีพอิสระนะคะที่ได้รับการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลล่าสุดซึ่งเป็นกลุ่มนี้นะคะผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้เคาะและมีมตินะคะยืนยันช่วยเหลือนะคะสำหรับเงินสมทบนะคะที่คนที่ส่งเต็มจำนวนนะคะซึ่งมีการช่วยเหลือให้ลดนะคะเหลือร้อยละหกสิบของเงินสมทบเดิมค่ะซึ่งก็เป็นระยะเวลาหกเดือนของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และต่อเนื่องอีกหกเดือนในเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะมีการโอนเงินให้กลุ่มแรกไปแล้วนะคะตั้งแต่วันที่แปด รอบแรกนะคะจะโอนให้วันที่แปดถึงวันที่สิบเอ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายในรอบแรกของผู้ที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ก่อนวันที่หนึ่งสิงหาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาสำหรับใครที่ยังไม่เข้าหรือยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์รีบด่วนนะคะ ให้ผูกพร้อมเพย์ให้เสร็จสิ้นก่อนวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะได้รับเงินในรอบที่สองนะคะ ในวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ยืนยันชัดเจนนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มอาชีพอิสระนะคะที่ประกันตนนะคะ ประกันตนอยู่ในมาตรา สี่สิบ นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้ได้รับการช่วยเหลือล่าสุดค่ะจำนวน สามล้านหกแสนเก้าหมื่นห้าพันสองร้อยสิบเจ็ด รายค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารพ่อแม่พี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ ส่วนมาตรการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่นะคะซึ่งก่อนหน้านี้แจ้งไว้ว่าจะอยู่ในช่วงกลางเดือนนะคะที่ทางรัฐบาลจะให้ลงทะเบียนณตอนนี้นะคะแจ้งอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมว่าเลื่อนไปปลายเดือนสิงหาหรือต้นเดือนกันยายนแล้วนะคะใครที่รอก็คอยติดตามข่าวสารกันไว้ค่ะคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ